ใครเห็นแบบใบที่ให้หวยไฟฟ้าของอาจารย์ไหม ในใบนั้นมันจะบอกชื่อกลุ่มให้เรียบร้อยเด้ เออแค่นั้นแหละ นะครับมันอธิบายนี่ตัวตนของมันอยู่แล้วไม่ต้องถามเนี่ย พอเวลาขึ้นปั๊บ มันจะมีชื่ออาจารย์แล้วก็ชื่อกลุ่มอยู่ในใบตลอด เหมือนใบที่อาจารย์ให้ทุกครั้งมันจะมีชื่อเพจถูกถูกต้องมั้ยเออเพจออกกรพลังเลขนำโชค นะออกกรกระสินเพจออกกรพลังเลขนำโชคมันสิบอก อันนี้คือของจริงอันเป็นนอกเหนือจากนี้ก็คือกลุ่มมิจฉาชีพเนาะต้องต้องสังเกตนิดนึง อ่ะ แสดงว่าเห็นนะคุณแมนยู แสดงว่าอยู่ในกลุ่มรัฐบาลอาจารย์ลงในกลุ่มแล้วล่ะนะตัวเด่นนะครับแล้วก็ในห้องอ่ะรัฐบาลนะครับเดี๋ยวตัวเด่นนะหลังจากคราวที่แล้วอาจารย์ให้ศูนย์และสี่เนาะ เหมือนบ่ นะครับ คืองวดที่ผ่านมาอ่ะ ให้ ศูนย์และสี่นะครับศูนย์มาเก้าศูนย์วันที่หนึ่งเมษาไอ้ย้อนขึ้นหลังมันมันมีบ่อะไรอยู่นี่บ่ได้เอาลงใบบ่เนี่ย มันอยู่มันอยู่เครื่องอื่นบ่ อ่างวดก่อนอ่ะสิบหกมีนาอาจารย์ให้แปดและเก้ามาเจ็ดแปด และเดี๋ยวย้อนขึ้นไปอีกสักสองงวด มันอยู่ใส่ละ วันที่หนึ่ง มีนาอยู่ใส่ละ อ่ะน่าจะเป็นเก้าแหละมันออกน่าจะออกเจ็ดเก้ามันอยู่ใส่พวกอ่ะอาจจะอยู่คนละเครื่องอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลา วันนี้ นะครับจำงวด วันที่ สิบหกเมษายนนะครับ สามและเจ็ดอันนี้คือเลขวิ่งเงินล้านเด้อเอาไปวิ่งก่อนไปแลนก่อนนะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบหกเมษายน ภายในสองตัวนี้ทุกคนใครดูไลฟ์ก่อนน่าจะรู้ว่า อาจารย์ฟันล่างตัวไหน นะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะมาฟันให้ <laughs> ณบัดนาวอ่ะณบัดนี้อ่ะ อันนี้คือ เด่นบนล่างนะครับไปอยู่ในตรงนี้ ก็คือกระเป๋านี่แหละนี่นี่เท่านั้น ล่างอ่ะ เจาะไปเท่านี้ ผู้ได้สิลูดก็ก็เอาไปลูดเด้อ <laughs> เด้อนะมันจะไม่มีก็คือสามหกนะบางทีบางครั้งหกกับเก้าคือสามเก้าอาจเป็นตัวเดียวกันกับเอามาเพิ่มตัวหนึ่งก็ได้เด้ออาจารย์เจาะข้ามไหม นะครับอาจารย์ชอบอยู่สี่หางแต่เน้นๆอยู่ มักทั้งสี่นั่นแหละแต่เน้นๆมันมีอยู่หางหนึ่ง แต่ถ้าได้บอกดอกเดี๋ยวสิบอกมันสิซื้อว่าไดอะเพราะนั้นซื้อทุกหาง นะแต่มีหางที่ชอบอยู่หนักๆอยู่หางหนึ่ง อยู่ในนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันคุมแล้วล่ะ อันนี้คือลางเลยพี่น้อง หาซื้อลอตเตอรี่ต้องมีอย่างนี้เถอะ อ่ะ อันนี้คือล่างล่างอย่างเดียวเด้อ นะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไปกันบนไว้นะครับ อันนี้ เขียนแล้วเนาะปล่อยก่อนเขา พอได้มักตัวใดก็เอาแต่ว่าอย่าไปตัดเด้อ มีแต่จะเพิ่มได้อย่าไป